นะครับ ก่อนเสนาครับลูกนี้ ป๋าเดียวจะเสิร์ฟดีไหมวันนี้อ๋อวอร์มถึงลูกครับอ้าว0-0 0-0ฝั่งนี้เก๋าครับป๋าไก่ป๋าเดียวป๋าไม่ตี ป๋าเดียวก็ทุบเปิดอีกเอาคุณหมอโยกแตกอีหยังล่ะอีหยัง <laughs> คอยบอกแล้วอย่าตั้งใจ 1-0ครับพี่น้อง 1-0ป๋าเดียวข้ามไปเอา คุณหมอโยคู่จรซันแบกติดบล็อก ป๋าไก่งัดซ้ายเรียบร้อยลูกนี้นี่เจอเก๋าเอาแล้วพลังเก๋าครับ2-0โอ้ป๋าเดียวต้องทุบแล้วครับ ต้องทุบแล้วเปิด ซันแบกลูกนี้ดี ต่อ2กระแทกไปเปิดแตกเอาแล้วคุณหมอมาแล้วเจ้า คุณหมอทุบไปอีกแล้วป๋าไม่ตีเปิดได้บ่ลูกนี้3-2คุณหมอทุบไปลูกนี้ป๋าเดียวเปิดป๋าไม่ตีโยขามาอีกก้อนนี่งวคู่จอนเนี่ยจังไหนล่ะ โอ้นั่งร้อย4-2เอาแล้วครับ ทุบไปที่ล่ะป๋าไม่ตีเปิดจังหวะเดียวมา ข้ามไป คู่จอนล้นบ่ป๋าไก่เรียบร้อยเก๋าครับเก๋า3-4ป๋าเดียวกับทุบไปเปิด โยกสั้นแบกแต่หยอดลูกนี้เอา5-3ทุบไปลูกนี้ป๋าไก่เปิดดีนั่นโยกป๋าเดียวหาคอลูกนี้โอ้6-3คุณหมอกระทุบดีเหลือเกินมามือนี้ทุบดีวันนี้ทุบดีโอ้ตาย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 4-6 4-6โบตรงเน้นลูกโยนนะ เป็นจังเด็กก็ว่าทุบไปที่ละป๋าโอ้7-4ทุบไปเปิดบอลลูกนี้โอ้โห เก๋า ลูกนี้สุดยอดสุดยอดครับป๋าไก่ครับ5-7ป๋าเดียวถูไปเปิดเอาเปิดแตกลูกนี้ยังได้บ่บ่ได้บ่ได้ไปไม่กลับ6-7ท่านบ่ป๋าเดียว ทุบไปลูกนี้กู้จอนเปิดแยงเพชรท่านบ่นั่นได้บ่ บ่ขามครับ7 เท่าครับ สูสีแล้วครับสูสีแล้ว ทุบลูกนี่เอาบ่ได้บ่ได้ยังโยนบ่ทันเข้ากันอยู่สิจบเกมคู่จอนเคาะมาลูกนี้อู้ห้องแบบดิจิตอลแต่พวกเขายังอยู่ เสียเขาได้นั่น พอไง เอกก็ไปเอา โยก พอไงอุ้ยเก๋าครับเก๋า8-7ครับบ่แน่ได้แซมเปลี่ยนมือเด้8-7ทุบไปหรอมีแต่ปาดให้ลูกนี่เอา ออก9-7อ้าวนำเสย ทุบไปลูกนี่บ่ขามสวยจังนี้จังบ่ขามป้าก็ได้8-9โอ้สูสีทุบไปลูกนี่เอ้า เอ้า9เท่ากัน เปิด พอไงไก่เก๋าบ่ลูกนี่โอ้ยังดูยังดูคู่จอนเต็มรอบลูกนี่ฝังอาญา10-9พลิกขึ้นมานำอีกแล้วโอ้ใส่กันเอ้าท่านบ่ป้าบ่ทัน11-9หมอถูกไปเอาดีสับหัวไปที่หลังยังอยู่วะป๋าไก่กับทางไปตัวนั้นอยู่วะเอาแม่แม่แม่ แก่ไปตรงนี้ป๋าไม่ตีท่านเอาเอกก็อายุขึ้นที่ล่ะ อยู่วะอุ้ยป๋าไม่ตีเจ้าก็เหนียวโพด2-9ครับโอ้มันจริงๆครับคู่อาวุโสครับตู้ไป ออกก็ดีครับ3-9หมอทูไปเปิดลูกนี่14-9ลูกสุดท้ายครับ คุณหมอกระทุบไปอีกป่าเดียวเปิดดี พญาไก่โอ้ตายนอกความเก่าบัน ลูกนี่คู่จอดบ่ขาม10-14เอาแล้วความกดดันมาอยู่กับป่าเดียวแล้วลูกนี้ ตูไปลูกนี้เปิด บ่ทันจังนี้กับบ่ทันเดียวต้องไล่แล้วครับป๋าเดียวต้องไล่แล้ว11-14 11-14ป๋าเดียวต้องไล่แล้ว ป๋าเดียว บ่ข้ามเกม